จากที่เราได้เรียนรู้หมวดที่ สี่ การตรวจติดตามและการเฝ้าระวัง หัวข้อ สี่จุดหนึ่ง กันไปแล้วในตอนที่ผ่านมา ตอนนี้เราจะเข้าสู่หัวข้อ สี่จุดสอง กันครับ สี่จุดสอง การรายงานผลการทำงานอันผิดปกติของเครื่องมือแพทย์ หรือเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภค การดำเนินการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์ และการเรียกคืน ในหัวข้อนี้จะแบ่งออกเป็น สาม เรื่องดังนี้ หนึ่ง การรายงานผลการทำงานอันผิดปกติของเครื่องมือแพทย์ หรือเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภค ตามข้อ สี่จุดสองจุดหนึ่ง ผู้ประกอบการต้องปฏิบัติดังนี้ จัดทำบันทึกและเอกสาร รวมถึงการดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้องตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่อง หลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการจัดทำรายงานผลการทำงานอันผิดปกติของเครื่องมือแพทย์ หรือเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภค และรายงานการดำเนินการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติม จัดทำเอกสารขั้นตอนการดำเนินงานเกี่ยวกับการรายงานผลการทำงานอันผิดปกติของเครื่องมือแพทย์ หรือเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภค โดย กำหนดผู้รับผิดชอบให้ชัดเจน กำหนดขั้นตอนและวิธีการดำเนินงาน ตั้งแต่การพบผลการทำงานอันผิดปกติของเครื่องมือแพทย์ หรือเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภค การหาสาเหตุ การปฏิบัติการแก้ไข การปฏิบัติการป้องกันการเกิดซ้ำ การแจ้งผลการดำเนินการให้บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนทราบ และการรายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในกรณีที่พบผลจากการทำงานผิดปกติของเครื่องมือแพทย์ device defect อาทิเช่น การทำงานอันผิดปกติ malfunction การเสื่อมสภาพ deterioration ของคุณลักษณะ หรือประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องมือแพทย์ การอ่านผลผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนไปจากข้อกำหนด หรือพบเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ adverse event ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภค และส่งผลกระทบในกรณีหนึ่งกรณีใดดังต่อไปนี้ ภาวะคุกคามทางสาธารณสุขอย่างร้ายแรง เสียชีวิตหรือภาวะอันตรายร้ายแรง เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีก และนำไปสู่การเสียชีวิต หรือเกิดภาวะอันตรายร้ายแรงต่อผู้บริโภค ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องมีข้อมูลสนับสนุนทางวิชาการ ให้จัดทำและส่งรายงานผลการทำงานอันผิดปกติของเครื่องมือแพทย์ หรือเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภค ตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เรื่องกำหนดแบบรายงานตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการจัดทำรายงานผลการทำงานอันผิดปกติของเครื่องมือแพทย์ หรือเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภค และรายงานการดำเนินการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์ พศ สองพ พันห้าร้อยหกสิบสาม หรือฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมได้กำหนดไว้ ทั้งนี้ต้องมีการติดตามผลเพื่อหามาตรการดำเนินการป้องกันหรือควบคุมการใช้เครื่องมือแพทย์ที่เกิดปัญหา และเผยแพร่ข้อมูลที่ได้รับไปสู่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชน ให้ได้รับทราบและตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้เครื่องมือแพทย์ดังกล่าว การจัดส่งรายงานให้แก่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแบ่งเป็นสองกรณีดังนี้ กรณีที่เกิดขึ้นในประเทศให้รายงานเบื้องต้นตามผลกระทบที่เกิดขึ้นและรายงานผลการติดตามดังต่อไปนี้ การรายงานเบื้องต้นให้รายงานตามผลกระทบที่เกิดขึ้นดังนี้ ภาวะคุกคามทางสาธารณสุขอย่างร้ายแรงให้รายงานทันทีหรือไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนับจากวันที่ได้รับทราบ เสียชีวิตหรือภาวะอันตรายร้ายแรงให้รายงานทันทีหรือภายใน สิบ วันนับจากวันที่ได้รับทราบ เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีกและนำไปสู่การเสียชีวิตหรือเกิดภาวะอันตรายร้ายแรงต่อผู้บริโภคซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องมีข้อมูลสนับสนุนทางวิชาการให้รายงานภายใน สามสิบ วันนับจากวันที่ได้รับทราบ การรายงานผลการติดตามให้รายงานภายใน สามสิบ วันนับจากวันที่ส่งรายงานเบื้องต้น เอกสารที่ต้องจัดทำใช้แบบรายงานผลการทำงานอันผิดปกติของเครื่องมือแพทย์หรือเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคในประเทศตามแบบรมพหนึ่งที่อ้างอิงตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเรื่องกำหนดแบบรายงานตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการจัดทำรายงานผลการทำงานอันผิดปกติของเครื่องมือแพทย์หรือเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคและรายงานการดำเนินการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามหรือฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติม สอง กรณีเกิดขึ้นนอกประเทศให้รายงานปีละสองครั้งดังต่อไปนี้ เป็นเครื่องมือแพทย์ที่มีการนำเข้าหรือมีการใช้ในประเทศไทยให้รายงานตามช่วงที่เกิดเหตุการณ์ดังนี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นในเดือนมกราคมถึงมิถุนายนให้รายงานภายในเดือนสิงหาคม เหตุการณ์เกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมให้รายงานภายในเดือนกุมภาพันธ์ เอกสารที่ต้องจัดทำแบบรายงานสรุปภาพรวมตามรอบรายงานการเกิดผลการทำงานอันผิดปกติของเครื่องมือแพทย์และเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคนอกประเทศตามแบบรมพสองที่อ้างอิงตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเรื่องกำหนดแบบรายงานตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการจัดทำรายงานผลการทำงานอันผิดปกติของเครื่องมือแพทย์หรือเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคและรายงานการดำเนินการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามหรือฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติม รายงานอื่นๆตามที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาร้องขอ เป็นเครื่องมือแพทย์ที่ผลิตและขายในประเทศให้รายงานตามข้อหนึ่งกรณีเกิดขึ้นในประเทศตามที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น สอง การดำเนินการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์ตามข้อ สี่จุดสองจุดหนึ่ง ผู้ประกอบการต้องปฏิบัติดังนี้ จัดทำบันทึกและเอกสาร รวมถึงการดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการจัดทำรายงานผลการทำงานอันผิดปกติของเครื่องมือแพทย์ หรือเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภค และรายงานการดำเนินการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมได้กำหนดไว้ จัดทำเอกสารขั้นตอนการดำเนินงานสำหรับการดำเนินการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์ โดย กำหนดผู้รับผิดชอบให้ชัดเจน กำหนดขั้นตอนและวิธีการดำเนินงาน ตั้งแต่การหาสาเหตุของปัญหา การวิเคราะห์ผลความรุนแรง การดำเนินการแก้ไข และการรายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำและส่งรายงานการดำเนินการแก้ไข เพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์ ในกรณีดังต่อไปนี้ เจ้าของผลิตภัณฑ์มีการดำเนินการใดๆ ไม่ว่าเกิดขึ้นในประเทศหรือต่างประเทศ เช่น การเรียกคืนผลิตภัณฑ์ การแก้ไขดัดแปลงเครื่องมือแพทย์ การเปลี่ยนเครื่องทดแทน การทำลายเครื่องมือแพทย์ การแจ้งเตือนเรื่องความปลอดภัยของเครื่องมือแพทย์เป็นต้น และการดำเนินการนั้นๆ มีวัตถุประสงค์เพื่อกำจัดหรือลดความเสี่ยงจากผลการทำงานอันผิดปกติของเครื่องมือแพทย์ หรือเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคที่นำไปสู่ภาวะคุกคามทางสาธารณสุขอย่างร้ายแรง หรือเกิดการเสียชีวิต หรือเกิดภาวะอันตรายร้ายแรงจากการใช้เครื่องมือแพทย์ และเครื่องมือแพทย์นั้นๆ มีการได้รับอนุญาต เช่น มีการจดทะเบียนสถานประกอบการนำเข้า ได้รับอนุญาตนำเข้า ได้รับแจ้งรายการละเอียดนำเข้า ได้รับจดแจ้งนำเข้า หรือได้รับอนุญาตขายเครื่องมือแพทย์เป็นต้น หรือเครื่องมือแพทย์นั้นๆ เคยได้รับอนุญาตแต่ถูกยกเลิกหรือเพิกถอนแล้ว และผู้บริโภคยังมีการใช้เครื่องมือแพทย์นั้นอยู่ หลังจากได้ดำเนินการประเมินความเสี่ยงของเครื่องมือแพทย์นั้นๆแล้ว และมีการดำเนินการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์ ให้ส่งรายงานให้แก่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ดังนี้ การรายงานเบื้องต้น ฉบับแรก Initial ให้รายงานภายในเวลาไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง นับจากวันที่ได้รับทราบว่าจะมีการดำเนินการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์ การรายงานผลการติดตามหรือรายงานฉบับสุดท้าย ให้รายงานภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน นับจากวันที่รายงานฉบับก่อนหน้านั้น เอกสารที่ต้องจัดทำ ใช้แบบรายงานการดำเนินการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์ ทั้งในประเทศและนอกประเทศ ตามแบบรมพสาม ที่อ้างอิงตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เรื่องกำหนดแบบรายงานตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการจัดทำรายงานผลการทำงานอันผิดปกติของเครื่องมือแพทย์ หรือเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภค และรายงานการดำเนินการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือแพทย์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติม กรณีประเภทของการดำเนินการแก้ไขเป็นการเรียกคืนผลิตภัณฑ์ Product Recall ให้ดำเนินการเพิ่มเติมตามข้อ สี่จุดสองจุดสอง กรณีการเรียกคืน Recall กรณีประเภทของการดำเนินการแก้ไขเป็นการแก้ไขดัดแปลงเครื่องมือแพทย์ Device Modification ให้หมายรวมถึง การเปลี่ยนเครื่องหรือติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม Retrofit การเปลี่ยนฉลากและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ Change to the labeling or design change ทั้งแบบถาวร permanent หรือแบบชั่วคราว temporary การปรับปรุงซอฟต์แวร์ software upgrades การเปลี่ยนแปลงแนวทางการดูแลรักษาผู้ป่วยหรือสัตว์ป่วย Modification to the clinical management of patients สาม การเรียกคืนตามข้อ สี่จุดสองจุดสอง ผู้ประกอบการต้องปฏิบัติดังนี้ จัดทำเอกสารขั้นตอนการดำเนินงานในการเรียกคืนเครื่องมือแพทย์โดย กำหนดผู้รับผิดชอบให้ชัดเจน กำหนดขั้นตอนและวิธีการดำเนินงาน รวมทั้งจัดทำระบบที่มีประสิทธิภาพ และรวดเร็วในการดำเนินการเรียกคืนเครื่องมือแพทย์ที่พบข้อบกพร่องจากท้องตลาด เมื่อทราบหรือสงสัยว่าเครื่องมือแพทย์มีความบกพร่อง หรือมีการปลอมแปลง ให้ดำเนินการเรียกคืนทันที และแจ้งให้ผู้ผลิต หรือผู้แทนที่มีอำนาจหน้าที่ทราบเกี่ยวกับการเรียกคืนเครื่องมือแพทย์ กรณีผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำเนินการเรียกคืน ไม่ใช่ผู้ผลิต หรือผู้แทนที่มีอำนาจหน้าที่ ต้องขอคำปรึกษา หรือคำแนะนำจากผู้ผลิต หรือผู้แทนที่มีอำนาจหน้าที่ก่อนจะดำเนินการเรียกคืนเครื่องมือแพทย์นั้นๆ กรณีขายในประเทศให้แจ้งลูกค้าที่ได้รับเครื่องมือแพทย์ และกรณีส่งออกเครื่องมือแพทย์ ให้แจ้งผู้ร่วมค้าที่ต่างประเทศอย่างเร่งด่วน ตามที่สามารถปฏิบัติได้ คัดแยกเครื่องมือแพทย์ที่ถูกเรียกคืนออกจากคลังสินค้า และจัดเก็บในที่ปลอดภัย มีการชี้บ่งให้ชัดเจน จนกว่าจะได้รับคำแนะนำจากผู้ผลิตให้ดำเนินการต่อ จัดเก็บบันทึกหรือรายงานผลการเรียกคืนเครื่องมือแพทย์จากลูกค้าแต่ละราย บันทึกความคืบหน้าของกระบวนการเรียกคืน ตรวจสอบปริมาณของเครื่องมือแพทย์ที่กระจายไปและได้กลับคืนมา เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการเรียกคืนแล้ว ให้สรุปผลการเรียกคืนเครื่องมือแพทย์ จัดทำรายงานขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับการเรียกคืนเครื่องมือแพทย์ โดยต้อง มีข้อมูลของเครื่องมือแพทย์ที่เรียกคืน เช่น ชื่อของเครื่องมือแพทย์ รุ่นของเครื่องมือแพทย์ ถ้ามี เลขที่หรือครั้งที่ผลิต เดือนปีที่ผลิต เป็นต้น มีรายละเอียดการสืบสวนหาสาเหตุของการเกิดความบกพร่องของเครื่องมือแพทย์ มีขั้นตอนและกระบวนการของการเรียกคืน ระบุปริมาณของเครื่องมือแพทย์ที่กระจายออกไปสู่ท้องตลาด และปริมาณของเครื่องมือแพทย์ที่เรียกคืนมาได้ทั้งหมด เช่น ระบุจำนวนที่ขายไป และจำนวนที่ได้กลับคืนมา เป็นต้น จัดส่งรายงานข้อมูลการเรียกคืนเครื่องมือแพทย์ ให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาทราบ ติดตามชมหมวดที่ สี่ หัวข้อ สี่จุดสาม และ สี่จุดสี่ ได้ในตอนต่อไปครับ